ครับผมลงก็โปรเจกต์กับผมแน่เป็นไงอ่ะ
สวัสดีครับบ่าย 2 โมงครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านย่านสะบ้านะครับมาอีกจุดหนึ่งนะครับก็วันนี้ติดเหยื่อสดเป็นเหยื่อกุ้งมาครับแล้วก็มีเหยื่อปลอมมาด้วยครับตีเหยื่อปลอมแล้วก็ตกเหยื่อสดนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตีเหยื่อปลอมก่อนครับแล้วค่อยมานั่ง ตกเหยื่อสดดูครับแต่ว่าน้องๆเขาตกเหยื่อสดกันก่อนครับมาครับลองลุ้นดูครับหมายมาอีกแล้วครับ มาครับเราไปลอง <coughs> ลุยเหยื่อปลอมดูก่อนครับให้น้องๆเขาตกเหยื่อสดไปครับถ้าเขาได้ปลาเราค่อยมาแย่งครับผม <laughs> ไหนอะเหยื่อ เอามาไหม
อ๋อ
เอามา นี่นึกว่าไม่ได้เอาเหยื่อมา ว้ายติดแล้ว
จะใช้เหยื่อ เป็นเหยื่อกุ้ง ได้ตัวอะไรบ้านเป็นไงหรือเปล่า
มา ลองตัวนี้ก่อนครับ เป็นเมฆแน่นๆนะน้อยตรงนี้ปลาเก๋ามีมันมุดหินนะ ฮะ ต้องปิดเบรกแน่นๆว่า ลื่นไหม เดี๋ยวลองตีไปหาหลักไม้ตรงนั้นดูครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ปลาค่อยใช้เหยื่อขุดเก๋าลองดูครับ เนี่ยปลาอยู่ตามหินเยอะแยะเลย โอ้ อะไรวะ กัดครับผมกัดโดนแล้วโดนแล้วครับผม โดน โดนโดนแล้วโอ้โห โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับผมกัดเหยื่อน้ำลึกโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วเก๋าครับมาแล้วเห็นไหมบอกแล้วมีเก๋าจริงๆด้วย โอ้เก๋า สวยเลยครับนี่ ผ่าน เห็นไหมน้อยพี่บอกแล้วมันมีเก๋า สวยนี่ตัวสวยเลยครับ มาไปแล้ว กัดเหยื่อดำลึกผมนี่ นี่เก๋าครับสวยครับผม สวยครับ เป็นเก๋าดอกส้มนะครับกัดเหยื่อดำลึกครับผมนี่ เกือบไม่ทันนะครับเมื่อกี้งัด เรียบร้อย ไม่ถึง เรียบร้อย นี่ครับ ขาวดอกส้ม นี่ครับผม สวยครับ เป็นเก๋าส้มนะครับตัวนี้ประมาณ6 ขีด6 ขีด 7 ขีดได้ครับผมได้มาแล้วครับตัวแรก เป้าหมายคือปลาเก๋าผ่านสายเป็นรอยหมดเลย ได้มาหนึ่งแล้วครับ สายเป็นรอยเลยครับผม ตีได้อีกที่ก่อนครับ อะไรน้อย อ๋อ พี่บินเบรกหมดเลยมันยังออกเมื่อกี้ <laughs> บ้าไปแล้ว เอาลองอีกทีครับผม เอาแล้วยุ่งไหม
อยู่วะ
เอาน้อยตีไป
เอาเนี่ย คุณยาลอยคุณยาลอย
เก๋าเพนะนี่พอแล้ว นั่นน่ะอยู่ในนั้น เอาได้อยู่ในนั้น อะไรเอาทุนหายน้อย เร็วเร็วกินแล้วกินแล้วอยู่ไหมหมุนได้เร็วนะเอาให้เร็ว อยู่มาแล้ว เก๋าเหมือนกัน <laughs> เก๋าสายฟ้า <laughs> เก๋าสายฟ้า ของเราล่ะ จะบอกว่าเกี่ยวนะ กัดครับผมกัดโดนแล้วตัวที่สอง เก๋าสายฟ้าครับตัวนี้ เก๋าสายฟ้าสองตัวแล้ว เก๋าสายฟ้า กัดครับผม กัดอีกแล้วปลาอะไรอ่ะ เอาหลุดครับ น่าจะเป็นเก๋าตัวเล็กครับ อู้กัดครับผมกัดอู้อยู่ครับผมอยู่ อยู่ อยู่ อยู่มาแล้ว เก๋าอีกแล้วครับนี่ วู้ เต้ เต้ เก๋าอีกแล้วครับผมว่าไปแล้วนี่ วันนี้ตัวสวยอีกแล้วครับ นี่ เป้าหมายผมคือปลาเก๋าวันนี้ นี่ตัวนี้ตัวสวยอีกแล้วครับ เก๋าดอกส้มอีกแล้วครับผมตัวเล็กกว่าตัวแรกนะครับ นี่ครับ ไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อน ฝนมาแล้ว
คนอะไรคนอะไร
4:30แล้วครับ น้ำขึ้นมากแล้วครับเหยื่อสดผมวันนี้มีแต่เสียวไปหนึ่งครั้งครับกับเหยื่อปลอมวันนี้ได้ปลาอยู่นะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับนี่วันนี้เป้าหมายคือปลาเก๋าเราก็ได้ปลาเก๋าสมใจนะครับมีปลาเก๋าตัวนี้ตัวใหญ่ครับเก๋าดอกแดงประมาณ เกือบ 6-7 ขีดได้ครับแล้วก็เก๋าสายฟ้าตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็เก๋าตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับนี่ใช้เหยื่อดำ เป็นเหยื่อดำลึกนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนตาเบ็ดใหญ่มากครับผมได้แล้วครับกับหมายใหม่ได้ปลาแล้ว นี่ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับไปก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ